สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ Ep2 นะครับ มาขึ้นป่าเนินปลัดครับ ทางเข้าบ้านหนองทะยุงนะครับ เมื่อตอนเช้ามืดนี้ผมไปขึ้นเขาถาวรมาแล้วนะครับ ได้ไปตะกร้าหนึ่งแล้วนะครับ เข้าไปรับชมในอีก EP หนึ่งนะครับ ของวันที่ 16 เดือน 9 วันเดียวกันครับ ตอนนี้มาขึ้นตอนเช้า พอมันสว่างแล้วก็มาขึ้นเนินปลัดต่อ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ที่เนินปลัดนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ ไปรับชมกันครับว่าจะได้อะไรไหมวันนี้เนาะ เห็ดระโงกบานอีกสองดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนแล้วจะพาไปเอาอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ ดอกนี้หนึ่งดอกก่อน ได้ พาไปเอาอีกดอกหนึ่ง นู่น ดอกนู้นรู้สึกจะเละแล้วครับพี่น้อง ครับ นั่นดิ ดอกนั้นเละแล้ว โอ้ย ปล่อยไว้ทำเชื้อแล้วครับ ต้องปล่อยดอกนั้นไว้ทำเชื้อแล้ว มันเละแล้ว ดอกนี้ยังกินได้ครับ ไปครับ หาต่อไปนะเฮา ความงามที่ไม่ต้องบรรยายเลยพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง ดอกสวยๆ เลย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ดูสองดอกนี้พี่น้อง ดูสองดอกนี้ มันออก โอ้ ก้อนหินบังหมดเลยนะ ดูสองดอกเลยพี่น้อง ก้อนหินบังหมดเลย นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เป็นสองดอกนะครับ นี่สองดอก โอเค ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย เหลืองอร่ามกันไปเลยพี่น้อง เหลืองอร่ามกันไปเลย เป็นแถวไปเลย เหลืองอร่ามกันไป นี่ หนึ่งดอกก่อน ดอกน้อยๆ นี่ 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 เก็บเอามากองไว้ก่อน เอามากองไว้ก่อน เหลืองอร่ามกันไปเลย นี่ <coughs> ช็อตนี้ ช็อตนี้ ไม่อยากจะพูด นี่ เอายา นี่ครับพี่น้อง นี่ทั้งหมด ไปหาต่อไปนะเฮา เหลืองหนึ่งดอกครับ เพิ่งผุดขึ้นมานี่ เพิ่งผุดขึ้นมาเลย แทงลงไหมเนาะ แล้วทรงจะแข็งๆ ครับ โอ้ ก้อนหิน มันผุดขึ้นมาเลยเด้นี่ มันตั้มหนึ่งเกือบไม่เห็น โทษเด้อ ไม่ได้ไอ้นี่มา <coughs> โอ้ย โดด โดดเลยนะครับ หนึ่งดอก ไปหาต่อไปนะเฮา ดูเห็ดระโงกเหลืองจิ๋วดอกนี้ครับพี่น้อง ดูนิ้วก้อยผม สงสัยเพิ่นจะขาดสารอาหารแล้วเนาะ นี่ดูนิ้วก้อยผมดิ <laughs> ใส่ขาดจะขาดอาหารจริงๆ เลย ดอกก็น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ย เทียบกับนิ้วมือผม เทียบกับนิ้วมือ อ้าย ขาดสารอาหารแล้วเพิ่น ไปหาต่อไปเฮา เห็ดระโงกอีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง เพิ่นออกโคนต้นไม้เลยดู ออกโคนต้นไม้เลย เพิ่นเพิ่งผุดออกมาได้นี่ โอ้ย ออกทีละไข่ละไข่เนี่ย ไม่รู้ ออกทีละไข่ทีละดอก ทีละไข่ทีละดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ดอกสวยอยู่เด้นะครับ ไปหาต่อไปเนาะเฮา เห็ดผึ้งครับพี่น้อง เห็ดผึ้ง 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 สามดอก นี่สองดอกครับ ตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง เป็นสามดอก เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอเค ดู นี่ครับ เห็ดผึ้ง นะ โอเค เทียบกับฝ่ามือครับพี่น้อง ดูฝ่ามือ เทียบกับฝ่ามือ เห็นไหม โอ้ ใหญ่โคตร ไปครับ เก็บเลย ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 9 ปี 2566 ครับ ครึ่งถังสีครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เห็ดมันปูนะครับ นี่เป็น Ep2 นะครับ เมื่อเช้านี้ผมไปขึ้นเขาถาวรมาแล้ว นี่เป็น Ep2 วันนี้ผมก็มาช้าหน่อยครับ เพราะว่าไปขึ้นเขานู้นมา เขานี้มา 7 โมงกว่ากับ 8 โมงแล้ว เขาเอาไปกันหมดแล้วครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ กลับบ้านครับ เหนื่อยแล้ว ขึ้นมาสองเขาแล้วนะ ไปครับ